สาวแอฟ ทักษอร คอมเมนต์แฟนคลับให้สู้ต่อและคิดถึงคนที่รักเราไว้ค่ะ จัดเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีชีวิตมรสุมให้ฝ่าฟันกันอย่างมากมายสำหรับนางเอกสาวชื่อดังแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ล่าสุดกว่าเธอจะเข้มแข็งและยืนได้อย่างทุกวันนี้ เธอก็ต้องผ่านความเศร้าและต้องเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองมากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยทางด้านสาวแอฟ ทักษอร เธอได้โพสต์ภาพโปรโมทเสื้อผ้าในชุดเสื้อยืด กางเกงยีน ทำเอาแฟนๆนั้นแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า เธอทั้งสวยและเท่มากๆเลยล่ะค่ะ ขณะที่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ทำไงพี่จะเข้มแข็งได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณแอฟคะ เก่งจริงๆ นับถือความเข้มแข็งพี่พยายามทุกวัน แต่ก็มีแต่ความเครียดและความเศร้า ซึ่งทางด้านสาวแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบให้กำลังใจด้วยว่าสู้ๆนะคะ พลังมาจากความรักค่ะ รักตัวเอง รักครอบครัว รักคนที่เขารักเรา โดยผู้หญิงคนดังกล่าวยังได้บอกอีกว่า พี่พยายามทุกวัน ทำไมคนเราเกิดมาต้องโกหกกันน้องแอฟเป็นแรงบันดาลใจพี่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่เคยเจอน้องครั้งแรกหลายปีที่แล้วที่โฮมโปร ปากช่องยังจำได้ว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวไป จะได้ถ่ายรูปเก็บไว้รักนะคะ ขณะเดียวกันหากได้ย้อนดูอินสตาแกรมของสาวแอฟก็จะเห็นได้ว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ในรูปที่สาวแอฟถ่ายตัวเองในทำนองเปิดประเด็นดราม่าเบาๆใครที่แย่งสามีคุณแอฟไปขอให้มันถูกทิ้งโดนหักอก แถมมีคนเข้ามาคอมเมนต์ผสมโรงอีกว่า หมอดูบอกว่าถ้าแต่งกันกิจการผู้ชายจะจุดๆๆรายการบุ๋มปนัดดา จากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกรายเข้ามาเตือนสติว่าทำความเข้าใจนิดนะคะ ขอให้พื้นที่ ไอ จี แอปเป็นเรื่องของแอปและครอบครัว ตอนนี้มันมีคนจุดๆๆที่สร้างกระแสขึ้นมาด้วยการด่า และให้คนของตัวเองมาโยนว่าเป็นติ่งแอปด้วยการตอบกลับ ถ้าหากพวกคุณรักแอปจริง อย่าใช้พื้นที่ใน ไอ จี ของแอปเป็นการทำตัวเหมือนรักแล้วด่าอีกฝ่าย ตามเกมให้ทันการสร้างกระแสน่าสงสารจากการบูลลี่ ชงเองน้ำตาเล็ดเองให้ทัน ความเกลียดชังทำได้ด้วยวิธีง่ายๆ คือเลือกสนใจชังหัวมันไม่ด่าไม่กล่าวถึง งานนี้ก็เลยมีการเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า ใช่เลย ตอนนี้เหมือนพยายามสร้างกระแสว่าโดนรุมด่าจากติ่งของสาวแอฟ ทักษอร ในความเข้าใจและเชื่อว่าคนที่รักแอฟจริง เป็น เอฟ ซี แอฟควรจะช่วยกันปกป้องแอฟและน้องปีใหม่ อย่าให้ใครฉวยโอกาสสร้างกระแสใส่ร้ายคุณแอฟและ เอฟ ซี แอฟเลยนะคะ และจริงค่ะ คนที่เข้าไปด่าใน ไอ จี สงกรานต์แฟนคลับฝั่งโน้นเขาก็คิดว่าฝั่งแฟนคลับแม่แอฟไปตามด่าระลานอิจฉาเขาที่สงกรานต์ลงอาหารที่แฟนเขาทำให้กิน บอกว่าแม่แอฟไม่ปรามแฟนคลับตัวเองบ้าง ซึ่งเราก็เป็นแฟนคลับพี่แอฟแค่ใน ไอ จี ซึ่งเพิ่งมาติดตามแม่แอฟแต่ก็ไม่เคยจะคิดไปด่าฝั่งโน้นเลย บางทีคนกลุ่มที่ด่าเขาอาจจะไม่ชอบทั้งสองคนก็ได้ แล้วคนที่ด่าเขาก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับแม่แอฟจริงๆ แต่ทางนั้นด่าซะเสียเลย ถ้าแฟนคลับแม่แอฟเขาเลิก no สน no care นานแล้วจ้า อยากจะพิมพ์บอกแต่กลัวพวกเขารุมด่าเราเพีย งานนี้เรียกว่าคอมเมนต์ค่อนข้างหลากหลายทีเดียว ซึ่งสาวแอฟก็ไม่ได้มีการมาโต้ตอบแต่อย่างใดค่ะ